เจริญสุขญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายรายการพฤกษาภาษิต ก็มาพบกับ ญาติโยมท่านสาธุชนอีกครั้งหนึ่งสำหรับต้นไม้ที่อาจารย์ยืนอยู่ในวันนี้ก็คือต้นไทรย้อยข้างหลังก็จะมีเป็นป้ายเขียนพุทธภาษิตไว้ว่าทุกฺโข ปาปปสส อุจฺจโยแปลความหมายง่ายๆว่าการสั่งสมหรือสะสมบาป นำความทุกข์มาให้ปาปัสสะหรือบาปในความหมายของเราทั่วไปส่อถึงสิ่งที่ไม่ดีทุกชนิดทุกประเภทเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความไม่ดีทุกคนหรือพวกเราสามารถแสดงออกทางภายนอกเช่น ร่างกาย นะการกระทำกิริยาต่างๆทางวาจาที่สำคัญคือทางใจหรือทางจิตของเราง่ายๆโยมนะการแสดงออกที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีทางกาย เช่นเรื่องของการละเมิด ศีลหรือผิดศีลเนี่ยพูดง่ายๆข้อที่1ปาณาติบาตหรือปาณาติปาตาปาณาติบาตการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกสิ่งที่ไม่ดีทาง กาย หรือประการต่อมาเรื่องของทรัพย์สินสมบัติต่างๆนะถ้าเราแสดงออกในเรื่องของการละเมิดในเรื่องทรัพย์สินของผู้อื่นเขาประการต่อมาเรื่องของแสดงออกหรือล่วงละเมิด สิ่งของที่เป็นที่รักที่หวงแหนเช่นเรื่องของคู่ครองกันเป็นต้นประการต่อมาที่4เนี่ยสิ่งที่เป็นการแสดงออกเช่นเดียวกันแต่ มิได้แสดงออกทางร่างกาย ก็เรียกว่าเรื่องล่วงละเมิดหรือแสดงออกมาในเรื่องของคำพูดเพราะฉะนั้นคำพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไปในทางที่ก้าวร้าวหรือล่วงละเมิดหรือ ทำให้ผู้อื่นได้รับข้อมูลที่เป็นเท็จไม่เป็นจริงนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถรวมได้อยู่ในเรื่องของคำพูด เช่นสื่อต่างๆเนี่ย ซึ่งถ้ามันเป็นเท็จ แสดงว่าเราได้แสดงออกในเรื่องของการละเมิดความชั่วหรือบาปทางวาจา ประการสุดท้ายเรื่องของสติสัมปชัญญะ นี่ก็สำคัญนะญาติโยมทั้งหลายถ้าเราล่วงละเมิดไปแล้วเนี่ยมันทำให้ช่องทางอื่นๆนี่พลอยเสียหลักหรือเสียหายเช่นสติปัญญาก็ หมดไปอะไรก็หมดไปทรัพย์สินก็หมดไปกระทั่งว่าสุขภาพหรือด้านสติปัญญาของตัวเองก็หมดภายในขณะนั้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำมันบ่อยๆนะ สั่งสมมันบ่อยๆทั้ง5ข้อเหล่านี้หรือสิ่งอื่นซึ่งรวมอยู่ในสิ่งที่เป็นบาปด้วย ก็เท่ากับว่าเราได้เก็บสั่งสมสิ่งที่เป็นความชั่วหรือสิ่งที่เป็นบาปนั้นไว้ใน ตัวเองหรือในจิตใจของตัวเองทีนี้มันก่อให้เกิดความทุกข์ได้อย่างไร แน่นอนละว่าการที่เราเก็บหรือรวบรวมสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย สิ่งที่เป็นความชั่วต่างๆซึ่งเราแสดงออกทางกายและก็วาจาใจเนี่ย มันก็ส่งผลให้เราหนึ่งเช่นว่าถูกตำหนิติเตียนติดคุกติดตารางเหล่านี้เป็นต้น นี่ก็เพราะว่า ผลของการที่เราได้เก็บสะสมหรือสั่งสมสิ่งที่ เป็นความชั่วหรือเป็นบาปไว้เหล่านั้นใน ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการสะสมสิ่งที่ไม่ดีได้เพราะเราเป็นมนุษย์เนี่ย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้ สิ่งใดที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์เราก็ สละทิ้งสิ่งนั้นไปแล้วก็เก็บสะสมสั่งสมแต่สิ่งที่เป็น คุณงามความดีซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองเป็นประโยชน์ต่อสังคมญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นการสะสมบาปตามพุทธภาษิตที่ว่าทุกฺโข ปาปปสส อุจฺจโยในที่สุดก็จะนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้แก่ตัวเองผู้กระทำนั้นอย่างแน่นอนขอเจริญพรญาติโยม